พ่อฆ่าลูกโดยการบีบคอ ขอเปิดภาพตั้งแต่ตอนเย็นก่อนเลยนะฮะตำรวจสภ.พุนพินคุณผู้ชมฮะเข้าล้อมบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับเก้า บางรวดซอยสองอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีปฏิบัติการล้อมบ้านที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนเย็นที่ผ่านมาเนื่องจากว่าทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้ลงมือบีบคอลูกตัวเอง
ค่ะ
สองขวบตายคาบ้านพักใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะลูกสองขวบและตอนนี้เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมีการล้อมจับอยู่นะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณแม่ของคนก่อเหตุคนก่อเหตุชื่อเจษฎากรนะคะคุณแม่วิไลวรรณบอกว่าเมื่อคืนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสี่ค่ะคนก่อเหตุเนี่ยก็คือลูกชายคุณแม่ได้ส่งภาพมาให้แม่ดูแล้วบอกว่าผมบีบคอลูกสองขวบเสียชีวิตแล้วแล้วก่อนหน้านี้เจษฎากรแม่บอกเป็นคนเรียบร้อยแต่พอออกจากเรือนจำมาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนคุณแม่ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะหลอนติดยาเสพติดหรือเปล่า
ฮะ เห็นบอกว่าคุณผู้ชมฮะขนาดนี้สองทุ่มสี่สิบห้าผู้สื่อข่าวสุราษฎร์แจ้งว่าตำรวจยังล้อมบ้านอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วศพของเด็กสองขวบยังไม่ได้ออกมา
อืม
เห็นบอกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวอาจจะมีการต่อสู้เจษฎากรเนี่ยคนที่บีบคอลูกตัวเองสองขวบยังอยู่ในบ้านและเจษฎากรอายุแค่ยี่สิบสองปี
ค่ะ
คุณแม่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเนี่ยก็คือคุณวิไลวรรณถูกไหมฮะเป็นแม่
ไม่แต่ซึ่งคือพอพอของลูกเนี่ยคือเมื่อคืน
ใช่ค่ะ
เจษฎากรอย่างที่เมย์บอกช็อกอยู่ๆลูกชายส่งรูปหลานตายมาให้ดู
อืม
นี่ฮะ
ยังไม่มี
ขวามือนี่คือบรรยากาศล่าสุดเมื่อสักครู่นะฮะตำรวจปิดล้อมบ้านหลังนี้อยู่เดี๋ยวมีเสียงของทางคุณแม่ของเจษฎากรคุณป้าวิไลวรรณลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ไม่แต่ซึ่งคือพอพอของลูกเนี่ยคือเมื่อคืนก็ส่งรูปไปให้ใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าเพื่อ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเด็กไม่มีแล้วไม่เด็กไม่มีแล้วแต่พี่ไม่เชื่อมันมันมันเคยมันเคยยกผีประจำอะ
ยังไม่มีแล้ว อืม คือเราคิดว่าก็อาจจะเป็นข้อข้อข้อต่อรองให้เรากลับมาได้แบบนั้นไหม คือเรามีปัญหากันเรื่องอะไรอะคิดว่าเขา
พี่ไม่ได้มีปัญหาพี่แม่แต่หวนเมียก็อยู่กับมุ้ย
อ๋อ
พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ซึ่งคิดว่าเขา กล้าที่จะทำลูกจริงไหมอ่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนในตอนเนี้ย
แต่ที่ผ่านมานิสัยพฤติกรรมได้ก็ผันปรือมั่งฮะ
เมื่อก่อนเขาก็ดีนะแต่ตั้งแต่ว่าอ๋อจะเรือนจำแกว่าทุกคดีอ่ะมันเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ
เขาเล่นยาเล่นได้ไหมอ่ะ
คือกันนานนะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เล่นยาอีกแล้ว
อืม ค่ะ
สังเกตไหมฮะว่าข่าวที่เราเล่ากันมาวันนี้ยาเสพติดทั้งนั้นเลยนะฮะและเป็นคดีแต่ละคดีโหดร้ายเหลือเกินนี่ตอนตำรวจเกลี้ยกล่อมนะฮะเมื่อตอนประมาณทุ่มเศษ
อืม
ไม่ใจ
เจ๊ เจ๊สบายดีไหม ได้ยินไหมครับ
ไม่ใจ
เจ๊ ลุงเอลุงเอ ฮะ ลุงเอถามว่าลูกสบายดีไหม เออออกมาคุยกันก็ได้ลุงไม่ได้มีอะไรนี่ นะ ไม่ได้ทำอะไรลูกหรอกมาจ้ะ ออกมาได้ลูกไม่มีใครทำอะไรแน่นอน ลุงเอมาแล้วนี่ ออกมาได้เลยไม่มีใครทำร้ายแน่นอนเจดออกมาถ้าลูกไม่มีใครทำร้ายไม่มีใครทำอะไรเจดนี่ มาพาลูกออกมาจ้ะ เฮ้ยเจดไม่ได้ทำร้ายอะไรลูกนี่ใครจะทำอะไรเจดเรา ออกมานะลูกมาเปิดประตูออกมา
ครับประเด็นคือล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามา เขาพบว่าจริงๆเด็กอาจจะยังไม่เสียชีวิต
อืม
แต่ว่าตัวในเจดเองเนี่ยบอกกับแม่เมื่อกี้ว่าเขาฆ่าลูกแล้วแล้วส่งมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงตอนตำรวจเจรจาไหมฮะมีเสียงเด็กยังร้องอยู่
อาใช่ค่ะ อืม
หรืออาจจะยังมีความหวังนี่ฮะในลองมีบรรยากาศเปิดภาพตอนตำรวจหน่อยที่เจรจาเมื่อกี้มีเสียงเด็กร้องลอดออกมาตำรวจเลยคาดว่าน่าจะยังลูกน่าจะยังมีชีวิตแต่ไปหลอกกับแม่ตัวเองว่าฆ่าลูกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือตอนคุณแม่ใช่ไหมที่คุยกับชุดหน่วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
เจสบายดีไหม
นี่ฮะ
ได้ยินไหมครับ เจ๊
ช่วงที่ตำรวจเข้าไปเกลี้ยกล่อมนี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่ยืนยันว่าเด็กยังปลอดภัยไหมเพราะถ้าฟังจากคุณแม่ของนายเจษฎากรบอกว่าหลานตายแล้วโดนบีบคอ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ประเด็นคือเมื่อกี้มีเสียงร้องของเด็กหลุดออกมาเมื่อตอนทุ่มครึ่ง
อืม
เดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นณขนาดนี้อะไรครับเมย์
ค่ะ มีเสียงเด็กร้อง น่าจะมีเสียงเด็กร้องจริง ๆ
นี่ฮะได้ไหมไม่ได้มาร์คเสียงตอนเด็กร้องไหมเมื่อกี้ สำคัญก็คือมีเสียงหลุดออกมาตอนเจรจา มันมีนิดนึง
ใช่ มีนิดหนึ่ง น่าจะมีเสียง
อ่ะเพราะฉะนั้นขอให้ยังมีปาฏิหาริย์อยู่ปรากฏว่าสุดท้ายยังไม่เสียชีวิตจริงๆล่าสุดตำรวจบุกเข้าไปชาร์จออกมาแล้วครับเมย์
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปชาร์จ แล้วช่วยน้องสองขวบออกมาได้ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า
นี่
นาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตอนไปเอาเด็กสองขวบออกมาเพราะอย่าลืมว่าคนที่ล็อกตัวเด็กชื่ออะไรนะครับเมย์
เจษฎากรซึ่งเป็นพ่อเด็กค่ะ
เจษฎากร แล้วส่งรูปบอกว่าเด็กโดนทุบหัวตายแล้วบีบคอตายปรากฏปาฏิหาริย์ยังมีจริงเพราะตอนตำรวจเจรจาเมื่อตอนทุ่มครึ่งได้ยินเสียงร้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าเจษฎากรหลอกแม่ตัวเองในการถ่ายรูปลูกหลับแล้วบอกบีบคอนี่ยังดีนะ
อืม
สุดท้ายเด็กปลอดภัยใช่ไหมในรถเนี่ย
เด็กปลอดภัยค่ะเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยตัวน้องไม่มีบาดแผลอะไรนะคะแล้วน้องไม่ได้ร้องไห้ตอนช่วยออกมาแต่อยู่ในสภาพตกใจค่ะพอช่วยออกมาได้คุณย่าของน้องซึ่งเป็นแม่ของเจษฎากรคนก่อเหตุก็ต้องอุ้มหลานเอาไว้ในอ้อมกอดเนี่ยค่ะ
โอ้ย นี่ แต่ตัวเจษฎากรยังไม่ออกมาจากในบ้าน
ค่ะ
เห็นบอกว่าเด็กเองเนี่ยคืออยู่ในอาการตกใจตอนที่เอาออกมาคุณย่าก็เลยปลอบหลานขณะเดียวกันตัวเจษฎากรเข้าใจว่าเมายานะฮะ
ค่ะ
แล้วที่ยังล้อมบ้านกันอยู่ก็เพราะว่าเห็นบอกว่าเมียทิ้งไปสมุยสี่วัน
อืม
ไม่กลับมาหมอนี่ก็เลยคลั่งส่งรูปลูกตัวเองซึ่งหลับอยู่ไปหลอกแม่ตัวเองว่าตายแล้วโดยการบีบคอสุดท้ายปาฏิหาริย์ยังมี อ้าวก็ยังดีฮะอย่างน้อยๆก็ไม่ได้ทำร้ายลูกนะฮะและเด็กปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะ